เอาเรามาดูในข้อนี้ครับผม โจทย์บอกว่า absolute x นะครับเท่ากับ 4 นะครับ ความหมายของ absolute x หมายความว่ามีจำนวนที่ไปทั้งทางด้านบวก หรือว่าทางด้านลบนะครับ เช่น x เท่ากับ 4 นี้ก็จะได้เป็น x เท่ากับ 4 หรือ นะครับ หรือ x เท่ากับลบ4นะครับ ถ้าเรา มันจะเป็นจำนวนเต็มนะครับจำนวนเต็มนะครับ ก็คือ x มีค่าทั้งเป็นบวกและก็เป็นลบนะครับ ถ้าเรามาวาดในรูปนะครับ เป็นรูป ก็จะได้อย่างนี้ นะเป็นรูป นะจะได้รูปเป็น อันนี้เป็น0อันนี้เป็น4อันนี้เป็นลบ4นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น4นะเป็นรูปอย่างนี้ นะครับ ก็คือเป็นจำนวนเต็ม ไปทั้งด้านบวกและก็ทางด้านลบนะครับ เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับนะ เป็นพื้นฐาน